นี่ช็อกโกบีบอกว่าแถมอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นการ์ดหรือสติกเกอร์ไม่รู้อุ้ยมีหลายแบบมากเลยชินจังนะ เอ๊ะ เจนหนึ่งโอ้ยได้ตัวนี้เลยนี่มันคือตัวเดียวกับที่โปรโมทเลยว่ะมามีระดับความหายากด้วยนะไอ้ที่มันเป็นดาวนี่น่าจะหายากกว่าตัวอื่นแกะมาอีกกล่องหนึ่งกันได้ตัวนี้ มีข้างหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยมาทายกันดีกว่าว่ามันจะเขียนว่าอะไร ชินจังกับชิโร่เฮ้ยแปลตรงเหมือนกันนะชิโร่มีขนปุยและอบอุ่นและรู้สึกดี <laughs> น่ารักพระผ้าของชิโร่มีหน้าฉันติดอยู่อ๋อ แปลน่ารักนะ อะไรอิชิโกะคอของโอ้ยแปลอะไรคือเสน่ห์ของเครื่องแต่งกายแปลชอบแปลข้างบนมากนายจระเข้ภูเขา <laughs> ใครรู้ภาษาญี่ปุ่นบอกพี่แต่น่ารักดี